เงินเข้าบริษัทเนี่ยเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยสิบล้านเหนาะๆนะจ๊ะ
โห สิบล้านเลยเหรอวะ แล้วดูเงินเดือนของเราดิแค่ไม่กี่หมื่นเองอะ
ถึงว่าพี่จูแม่งรวยเอารวยเอานี่กะรวยคนเดียวไม่แบ่งใครเลยหรือไงวะ
แต่ฉันมีวิธี
เออพิมพ์เดี๋ยวคุณช่วยไปดูโครงการที่สุภาลัยให้ฉันหน่อยนะ
ได้ค่ะ
พี่จูครับพวกเราขอลาออก
ใช่ค่ะพวกเราขอลาออกถ้าพวกเราไม่ได้ในสิ่งที่พวกเราต้องการ
พวกเราคิดว่าสิ่งที่เราได้กับสิ่งที่เราทำไม่สมเหตุสมผล
นี่พวกแกใจเย็นๆก่อนนะ
พิมพ์ เดี๋ยวเธอออกไปก่อน
แต่บอสคะ
ออกไปก่อน ทีนี้ เกิดอะไรขึ้น ใจเย็นๆไหนลองเล่าให้ฉันฟังสิ
ไม่ยงไม่เย็นมันแล้วครับ พี่จูครับผมทำงานอยู่กับพี่มาตั้งสามปี สามปีเลยนะครับพี่ เงินเดือนก็ขึ้นให้ผมนิดเดียวอะโบนงโบนัสก็ไม่มีแบบเนี้ยมันหมายความว่ายังไงครับพี่
จูพี่ขอฝากน้องชายพี่หน่อยสิ เอาน่าพ่อแม่พี่ไม่อยากให้น้องชายพี่ ไปอยู่ไกลหูไกลตาน่ะ ฝากทำงานกับจูหน่อยนะ
ก็ได้ค่ะพี่
ขอบคุณมากครับพี่จุผมจะตั้งใจทำงานจะไม่ทำให้พี่ผิดหวังนะครับ
ใช่ค่ะหนูทำงานให้พี่แทบทุกอย่างเกือบตลอดเวลาเลยนะคะ หนูขอวันหยุดเพิ่มแค่เนี้ย ไม่ได้เหรอคะ หนูเหนื่อย
บอสคะ แน่ใจนะคะว่าบอสจะไปเอง ให้คนขับรถไปส่งให้ไหมคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปเองได้เธอไปทำงานต่อเถอะ
งานก็ได้ค่ะ คุณคะ คุณเป็นเจ้าของบริษัทที่นี่ใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะคุณมีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณคะ คุณช่วยรับฉันเข้าทำงานที่นี่ได้ไหมคะ เป็นแม่บ้านก็ได้ค่ะ ฉันสู้งานทุกอย่างเลยนะคะงานหนักฉันก็ทำได้ ถ้าฉันไม่ได้ทำงานอ่ะ ฉันกับครอบครัวต้องแย่แน่ๆเลยนะคะคุณนะ
เอาละเอาละฉันเข้าใจ ใจเย็นก่อนนะ แต่ว่าตอนนี้บริษัทของฉันมีตำแหน่งแม่บ้านอยู่แล้ว ถ้ายังไงพรุ่งนี้เธอลองมาหาฉันอีกทีก็แล้วกัน เดี๋ยวฉันจะหาดูตำแหน่งที่เธอน่าจะทำได้ให้
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
นะ
ดูพี่จูสิมีทั้งบ้านมีทั้งรถบริษัทก็ใหญ่โตแล้วจะให้เงินเดือนพวกเราแค่นี้จริงๆหรอ ถามจริง
เอ่อ คุณไม่ได้จบบัญชีมาโดยตรง แล้วทำไมคุณถึงมาสมัครตำแหน่งบัญชีกับเราล่ะคะ
ฉันอยากทำงานที่บริษัทนี้ค่ะ ไม่ว่าจะตำแหน่งไหนฉันก็ทำได้หมด ขอแค่ทำงานที่นี่ก็พอค่ะ
สรุปแล้ว พวกเธอต้องการเงินเดือนและสวัสดิการเพิ่ม โดยที่ยังทำงานเท่าเดิมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
สืบ แล้วเธออยากได้เงินเดือนเท่าไหร่
ก็เท่าไหร่ก็ได้ครับพี่ ให้มันคุ้มกับค่าแรงที่ผมทำงานหน่อยอะครับ
แล้วเงินเดือนที่ฉันให้เธอ มันไม่คุ้มค่าแรงงั้นเหรอ เธอต่างหาก ที่ต้องกลับไปคิดทบทวนดูดีๆ ว่าที่เธอทำงานอ่ะ มันคุ้มกับเงินเดือนที่ได้รับแล้วหรือยัง
สืบ เอกสารพวกนี้เสร็จหรือยัง
โอ้ยไว้ชมกันพรุ่งนี้เอกสารเอาไว้เดี๋ยวค่อยทำก็ได้เดี๋ยวถ้าอยากเสร็จไวๆอ่ะเอาไปทำเองก็ได้นะ
ก็พูดแบบนี้ทุกทีแหละ
ทุกทีแหละ
ฝน ส่วนเธอ เธอยังจำได้ไหม วันที่เธอขอฉันเข้ามาทำงานวันแรก เธอบอกว่างานหนักแค่ไหน เธอก็พร้อมจะสู้ งานแม่บ้าน เธอก็ทำได้ ส่วนงานเลขาตอนนี้ เวลางานน้อยกว่า แต่เงินก็ได้เยอะกว่า และเวลาเธอลางานกระทันหัน ฉันก็ไม่เคยว่าอะไรเธอเลย แล้วอย่างนี้เธอยังไม่พอใจอีกเหรอ พิมพ์ ฝนยังไม่มาทำงานอีกเหรอ
ยังไม่เห็นเข้ามาเลยนะคะบอส
เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย งั้นเดี๋ยวเธอช่วยโทรหาฝนหน่อยสิ
ได้ค่ะบอส ฮัลโหล
ฝน นี่พิมพ์นะ ตอนนี้แกอยู่ไหนอะทำไมยังไม่มาทำงานอีก
เฮ้ยสิบโมงแล้วเหรอเนี่ย ลืมตั้งนาฬิกาปลุกอะ ลาเลยแล้วกัน ฮัลโหลพิมพ์ คือ ฉันไม่ค่อยสบายอะ ปวดหัวตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอะ แกช่วยลาให้ฉันหน่อยได้ไหมอะ เดี๋ยวฉันไปยื่นใบลาเอง
โอเคแก งั้นแกพักผ่อนนะ เดี๋ยวฉันลาให้
อืม จะนอนต่อให้เต็มที่เลย
ส่วนเธอคิม กว่าที่ฉันจะสร้างบริษัทนี้ขึ้นมาจนใหญ่โตแบบทุกวันนี้ได้เธอรู้ไหมว่าฉันต้องผ่านอะไรมาบ้าง
ขอโทษด้วยค่ะ ทางเรายังไม่สามารถอนุมัติเงินกู้ให้คุณได้ ทางเราแนะนำให้คุณรออีกหกเดือน แล้วค่อยยื่นกู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวจะรีบไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ ป้าคะ หนูวางตังไว้ตรงนี้นะคะป้า
ตอนนั้นก็ส่วนตอนนั้นสิคะ ตอนนี้ก็ส่วนตอนนี้ ตอนนี้ก็บริษัทใหญ่โต แล้วก็มีรายรับตั้งเท่าไหร่อ่ะ พวกแก
ช่วงนี้ช็อตว่ะ
เออช็อตเหมือนกันเนี่ย
นี่พวกแก ในขณะที่เราเนี่ย นั่งจนๆไม่มีตังค์จะกินข้าว บริษัทเราจะอัตราการเจริญเติบโตเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าจากไตรมาสที่แล้ว เงินเข้าบริษัทเนี่ยเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยสิบล้านเหนาะๆนะจ๊ะ
โห สิบล้านเลยเหรอวะ แล้วดูเงินเดือนของเราดิ แค่ไม่กี่หมื่นเองอะ
ถึงว่าพี่จูแม่งรวยเอารวยเอานี่กะรวยคนเดียวไม่แบ่งใครเลยหรือไงวะ
แต่ฉันมีวิธี เอางี้ไหม เราสามคนเนี่ยก็ไปขอพี่จูขึ้นเงินเดือน แต่ถ้าพี่จูไม่ขึ้นให้เราก็แค่ขู่ว่าจะลาออก ยังไงก็ขึ้น
จะดีเหรอวะแก
เอาก็ดีสิ แกเนี่ยเป็นถึงเลขาแล้วนะ ส่วนฉันก็เป็นฝ่ายบัญชี ไหนจะสืบอีกอะลาออกหมดนี่ก็เจ๊งพอดีอะบริษัท
ถ้าเธอบอกว่าฉันไม่แฟร์ งั้นเอางี้ดีไหม ฉันจะให้พวกเธอได้ทุกอย่างเหมือนกับฉันเลย แต่ว่าเวลาบริษัทมีหนี้สิน หรือว่าเวลาบริษัทขาดทุน พวกเธอต้องรับผิดชอบร่วมกันกับฉัน แบบนี้แฟร์ดีไหม
ถ้างั้นพวกเราขอยืนยันคำเดิมครับ พวกเราจะลาออก
งั้นก็เอาตามนี้เลยก็แล้วกัน พวกเธอไปเก็บข้าวของ แล้วไปเซ็นใบลาออกที่พิมพ์ได้เลย ฉันจะแจ้งเขาไว้ให้
แต่พี่จูคะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้ว พี่ขอทำงานก่อนนะจ๊ะ เชิญจ้ะ
เป็นไงบ้าง นี่พวกแกจะลาออกกันจริงๆเหรอ
อืม ใช่ เงินเดือนก็น้อย งานก็หนัก พวกเราขอไปเจออะไรใหม่ๆข้างนอกดีกว่า
พวกแกไม่น่ารีบเลย ฉันเพิ่งคุยกับบอสมาว่าอาจจะมีการขึ้นเงินเดือนทั้งบริษัทในเดือนหน้า แต่ถ้าพวกแกคิดดีแล้ว ก็ขอให้พวกแกโชคดีนะ
อืม
สมัครตำแหน่งเลขาเลยเหรอ แต่ตามประวัติของน้องอ่ะน้องไม่มีวุฒิเลยนะ พี่คงให้น้องเป็นได้แค่แม่บ้านนะครับ
แต่ดิฉันมีประสบการณ์ด้านนี้จริงๆนะคะ
น้องเรียนจบมาตรงสายก็จริงอะแต่น้องไม่มีประสบการณ์เลยอ่าพี่คงรับน้องในตำแหน่งนี้ไม่ได้นะคะ
งั้นถ้าเป็นตำแหน่งบัญชีล่ะคะ หนูเคยมีประสบการณ์ทำบัญชีมาก่อนนะคะ
พี่ไม่รู้หรอกนะ ว่าน้องเคยทำบริษัทไหนมา แต่ที่นี่อ่ะถ้าน้องอยากทำตำแหน่งนี้น้องต้องมีวุฒินะครับ
แต่น้องก็ไม่ได้เรียนจบด้านบัญชีมาอยู่ดีเอ่อถ้าในอนาคตอะพี่ให้น้องทำอะไรที่มันลึกกว่าบัญชีทั่วไปน้องจะทำให้พี่ได้ยังไงอะคะ เอาไว้เดี๋ยวยังไงโอกาสหน้าถ้าเกิดมีตำแหน่งดีๆน้องค่อยมาสมัครใหม่อีกทีนึงนะคะ
โอเคพี่ชอบประวัติเรานะเดี๋ยววันจันทร์มาเริ่มงานได้เลย
ขอบคุณมากครับพี่ ผมจะทำให้เต็มที่เลยครับพี่ ไว้ใจผมได้เลยครับ
โอเคทดลองงานหกเดือนนะ พี่ให้เดือนละเก้าพันบาท สามเดือนแรกพี่ขอไม่ขาดไม่ลาไม่สายนะ
ได้ครับ